สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ตลาดแฟน
ปาร์คอิน
ปะอินนะคะ
ปา ร์คอิน
ปะอินนะคะ
รถ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราจะได้ของกินกี่อย่าง จูเนียร์จะได้กินอะไรมั่งได้ซื้ออะไรปะไปดูกัน นี่เรามาถึงทางเข้าแล้ว ได้แล้วแต่รอหน่อยกี่บาทกี่บาทรู้ไหมมันกี่บาท นับตังค์เนี่ยเอาดูดิมันมีกี่บาทมีกี่ใบ
1 2 3
<laughs>
25 บาท
ได้แล้วมาจ่ายตังค์ จ่ายตังค์พี่เขา จ่ายตังค์พี่เขา ช่วยให้ดูหน่อยช่วยให้ดูหน่อย กินไหม กินเห็ดย่างไหม กินไหม เดี๋ยวนี่แม่จะกินน้ำนี้
อะโวคาโดอีกแล้ว
กินไหม สปาเกตตี้คาโบนาร่ากินไหม อือหือ กัดให้ดูทีนึงกัดให้ดูทีนึง กัดให้กล้องดูทีนึง อือหือทิชชู่แม่ได้เอามาไหม ไม่เอาหรอกไม่ชอบ
ตอนนี้เราก็ได้ของกินมา2 อย่างแล้วนะคะก็คือน้ำ
มันคืออะไร แล้วก็
กับ แพนเค้ก
โอเคช็อกโกแลตนี่ของพ่อกับแม่
แค่ได้แค่น้ำ
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย
เลอะปากนะเช็ดปาก
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ดอย่าเอามือเลียเข้าไปก่อน เดี๋ยวดูกันจูเนียร์จะได้อะไรเป็นอันต่อไป
เลย
อีกอย่าง ได้อีกอย่างแล้วไก่ย่าง อันนี้อะไรครับ ปลาไหลเหรอ
ตอนนี้เราก็มาเจอของกินอีกหนึ่งอย่างแล้ว ที่น้องจูเนียร์อยากกินนะคะ
คืออะไร คืออะไร นี่ ไอศครีม ไอติมอีกแล้ว วันวันกินแต่ไอติมอีกแล้ว เอาถ้วยไหน เอาอันไหนนี่มันมีหลายขนาดไงนี่เอาอันไหน โอ้อันนี้ดีกว่าไหม หรืออันนี้พอ
อันนี้
เออเอานี้ก็พอเนาะ
Okay.
สวัสดีค่ะสาวสวย
เอารสอะไรมั่ง
อะไรดีคะ
ได้กี่50 บาทได้กี่
ได้สามรส
ได้3 รสอะไรบ้าง
เอาบลูฮาวายเอาช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลตแล้วก็อะไรต่อวานิลาไหม
ฮาวาย
บลูฮาวายวานิลาไหมสีเหลืองข้างบนไม่เอา
ไม่ชอบคนนี้
สตรอเบอรี่หนูทานไม่ได้มีแอลกอฮอล์
อ๋อ
เป็นโซจู หรือจะเอานมฮอกไกโดไหมคะ โอเค
แล้วอีกอย่างนึงเอาอะไรดี
ก็ช็อกโกแลตนมฮอกไกโดแล้วก็วานิลาเอ้ยบลูฮาวายใช่ไหม
โอเคครับ
Okay.
โอ้ น่ากินมากเลย กินเข้าไป เรื่องอ้วนเอาไว้ทีหลังใช่ไหม กินเข้าไปขอให้ได้กินไว้ก่อน อร่อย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  เย้ตอนนี้เราก็เดินกันเมื่อยแล้วเหนื่อยแล้วได้ของกินเพียบเลยนี่ เย้มืดแล้วด้วย เดี๋ยวเราก็ได้เวลากลับแล้วนี่สนุกไหม อิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อย
เย้ นี่ เจอปาร์คอินมาร์เก็ตนี่อ่ะเป็นไงเราบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย